เรื่องของไอ้ข่าวกระแสการตั้ง รัฐบาลไม่ได้จะมีโอกาสสลับขั้วไหม พิธาจะเป็นนายกไหมอะไรเนี่ยผมว่าวันนี้พี่
คือ ผมก็คือการเมืองเนี่ยฮะการเมืองเรานี่จริงๆนะไม่ว่าจะ กระแสนัดนี้ มันก็ไม่ใช่มีอะไรแปลกนะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย
ครับ
ไม่ใช่ครั้งแรก ที่การเมืองไทยอยู่ภายใต้กระแส
ครับ
นะครับ เพียงแต่ว่าคนเนี่ยที่เข้ามาในกระแสมันเปลี่ยนไปเท่านั้นเองนะเมื่อก่อน เราก็เห็นคุณจำลองศรีเมืองนะฮะนั่นก็กระแสกรุงเทพได้เต็มแม็ก ได้ผู้แทนทั้งประเทศก็40กว่าคน
ครับ ครับ
นะจากนั้นมาก็กระแสก็มีคุณสมัคร
ครับ
ถ้าก่อนหน้านั้นก็มีคุณชวนนะฮะ
อืม
แล้วก็ มาทักษิณนะฮะแล้ววันนี้ก็มากลายเป็นก้าวไกลนะ
ครับ
พอดีคุณ ทิมพิธา
ครับ
คาแรคเตอร์ท่านเหมาะกับยุคด้วยนะฮะ
ครับ
คือวันนี้ถ้าเราจะดูว่าคนรูปร่างอย่างทิมพิธาเนี่ย ในโลกเนี้ยนะฮะเราก็จะดู ฝรั่งเศส
ครับ
แคนาดา
อืม
นะ
นิวซีแลนด์ด้วย
นิวซีแลนด์แคนาดาฝรั่งเศส อังกฤษ นะฮะเราก็จะเห็นคุณพระเอกเนี่ย คุณพระเอกคนหน้าตาดีนะ
อืม ครับ
จะกลายเป็น ผู้นำคนดีเพราะอะไร
ครับ
เพราะในช่วงตั้งแต่เรามีโทรทัศน์มานะ50 ปี 60 ปีแล้วเนี่ยนะ
ครับ
พระเอกในจอหนังทั้งหมดเนี่ย95%ต้องเป็นคนรูปร่างหน้าตาดี อย่างมาร์กเนี่ยนะฮะก็โอเค
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรู้สึกของคนว่าคนดีคือใครคนเก่งคือใครคือคนหน้าตาดีรูปร่างดีลักษณะเป็นพระเอกถ้าอ้วนปุ๊บป้าไปก็ไม่ใช่ นะฮะเตี้ยไปก็ไม่ใช่ต้องรูปร่าง พอดีพอดี
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกของการว่าคนดีเนี่ยมาจากจอภาพยนตร์มันก็เข้ามาสู่ใครมีหน้าตาดีเล่นการเมืองก็ได้เปรียบ
ครับ
นะได้เปรียบ อย่างคุณทิมพิธาเนี่ย
อืม
เขาเคยเป็น
ในแบบ
นายแบบมาแล้ว นะแล้วก็เป็นคนที่มีการศึกษาดี
อ่า
แล้วมาได้บทในยุคนี้ด้วยมันก็เลยส่งเสริมกันไปจนกลายเป็น กระแสใหญ่ขึ้นมานะฮะ ทีนี้ถ้าเรามาดูว่าสิ่งที่เป็นอยู่วันนี้ทุกคนก็พยายาม
ครับ
หนุนเหลือเกินนะเชียร์กันจังนะฮะจะให้คุณพิธาไปให้ถึงฝั่งฝัน
ครับ
นะแต่ว่า152เสียงเนี่ย
ครับ
ที่พรรคก้าวไกลได้มาเนี่ย นะ
อืม
แล้วก็กติกาของเราเนี่ยกติกาของบ้านเมืองไทยซึ่งยังอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับเนี้ย
อ่า
ไปแขวนไว้ว่า จะต้องมาจากครึ่งหนึ่งของ
อืม
750แล้วใน750จะมี250เนี่ย ซึ่งเป็นเพศ เป็นเทพนะฮะ
อืม
ไม่ใช่ประชาชนอย่างเรานะเขาเป็น senator
<laughs>
เป็นเทพ
ครับ
เราจะต้องชนะเท่าไหร่ถึงจะข้ามเทพได้
อืม
นะก็แปลว่าถ้าในระบอบประชาธิปไตยทั้งหมด500คน นะในจำนวนเนี้ย400คน มาอยู่ฝั่ง
ครับ
ที่เป็นประชาธิปไตย คุณถึงจะปิดสวิตช์สวได้ แต่การเมืองไทยมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะฮะมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเพราะนั้น
อืม
เขาก็มากันไม่ถึง
ครับ
นะ แล้วก็วันนี้การจัดรัฐบาลก็เป็นไปได้อย่างมากยากลำบากมากเลยเพราะว่า
อืม
การจะไปให้ถึง376เสียงเนี่ย มันจะต้องใช้การวิงวอนขอร้อง
ครับ
นะ แล้วบังเอิญเนี่ยนะหรือไม่บังเอิญก็ตามแต่กระแสที่ได้มาของ พรรคก้าวไกลเนี่ย
อืม
ไปเพิ่ม ได้เขาได้คะแนนจากคำว่าไม่มีลุงไม่มีเรา
ครับ
ถ้ามีเราไม่มีลุง
ครับ
ปัญหาคือลุงเนี่ยมันคือ250บวกบวก
อืม
วันนี้คือ250บวกด้วย40บวกด้วยของรวมไทยสร้างชาติเท่าไหร่นะ20หรือเท่าไหร่
ครับ ฮะ
นะก็รวมแล้วเนี่ย พรรคสองลุงเนี่ยมี250บวก40เป็น290บวกของรวมไทยอีกนะฮะ
ครับ
แล้วยังไปแถมประชาธิปัตย์แถมพรรคนู้นพรรคนี้อีกไป
อืม
พวกเขามีเนี่ย มากกว่า ฝั่งประชาธิปไตย
ครับ
จนสามารถจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากจาก 750แต่เป็นเสียงข้างน้อยจาก 250นะฮะเพราะนั้นเขาตั้งยากมาก
อืม อืม อืม
นอกจากนั้นเนี่ยนะ จะไปให้ถึงดวงดาวเนี่ยไม่ได้แล้วเนี่ย
ครับ
ยังมีอีกส่วนหนึ่งก็คือ คดีเกี่ยวกับหุ้นนะหุ้น
ครับ
คดีเกี่ยวกับหุ้น
อืม
ไอทีวี
ครับ
คดีเนี้ยทางคุณพิธาก็บอกว่าผมได้แสดงความบริสุทธิ์ไปแล้วมันทุกอย่างจบไปแล้วแล้วก็เป็นมรดก นะฮะ แต่ เรื่องนี้ เขาจะดูจากดุลพินิจ
อืม
นะฮะดุลพินิจแล้วดุลพินิจเราก็เข้าใจทันทีว่าถ้าดุลพินิจออกมาเนี่ย จะเป็นยังไง
ครับ
ตอนนี้เราก็จะไปเถียงกันด้วยเรื่องของ ข้อเท็จจริง
ครับ
ข้อเท็จจริงมันมีทั้งคำว่าเท็จกับจริงนะเขาเรียกข้อเท็จจริง
<laughs>
นะฮะ
ครับ
มันรวมกันแล้วมันไม่มีอะไรเลยคือมีเท็จกับจริง
ครับ
เขาจะเอาเท็จมาเล่นแล้วเอาจริงมาเล่น
ครับ อืม
มันก็ทายถูกนะว่าในสภาพแบบนี้นะจากไอ้ที่ออกว่าการหาเสียงมาทั้งหมดเนี่ยนะ
ครับ
มันเป็นการผ่าตัด
ครับ
ที่รุนแรงมาก
อ่า
ในร่างกายคนไข้ที่อ่อนแอมาก
ครับ
นะอย่างนี้หมอไม่รับผ่าตัดฮะเพราะหมอบอกต้องไปรักษาตัวก่อน
อืม
ไปฟื้นฟูก่อนให้แข็งแรงก่อน
อืม ครับ
แล้วค่อยมารับการผ่าตัด
อ่า
แต่เราเนี่ยกำลังผ่าตัดประเทศที่ป่วยหนักมาก โดยมีหมอหนุ่มมาก
ครับ
นะก็มีที่คมแล้วก็จะเรียกว่าผ่าตัดกันทุกสัดส่วนเลยนะ
ครับ
ทุกองคาพยพผ่าตัดหมด
อืม
ผ่าตัดเนี่ยเขาจะใช้เป็นบางเคสทีละเคสนะเขาไม่ใช่ผ่าตัดแบบรวบรัด นะ
อืม
แบบว่า12ข้อผ่าตัดล้วนนะฮะ
ครับ
หรือว่า เอาทหารก่อนตำรวจรอทีหลัง อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการคุกคามผู้ป่วยไข้
ครับ
แรงต่อต้านก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นนะ
อืม
วันนี้ พันธมิตรที่ทำให้ทิมพิธา ไปถึง250มีอยู่อันหนึ่งเดียวเท่านั้นเอง
ครับ
คือเพื่อไทย
ครับ
แต่จะไปให้ถึง360 367มองไม่เห็นหนทางฮะนอกจากจะเกิดปาฏิหาริย์
อืม
ปาฏิหาริย์ก็คือ วุฒิสมาชิก 60-70 คน มา สนับสนุน
ครับ
แต่เมื่อเขาเหล่านั้นถูกสนับสนุนไปแล้วนะแล้วเขามีอาชีพเป็นวุฒิสมาชิกนะฮะมีอาชีพนะเป็นวุฒิสมาชิก
ครับ อืม
ถ้าเผื่อเขา วันนี้มาสนับสนุนทิมพิธา อาชีพวุฒิสมาชิกของเขาก็จะสิ้นสุดเพราะบางคนเป็นวุฒิสมาชิกมาทุกสมัยนะฮะ
ครับ
คือเขารู้เลยว่าถ้าจะมาแบบนี้จะต้องมีคนเหล่านี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะ
อืม
ไอ้พวกที่ได้เงียบเลยก็เงียบไป พวกที่มีผีเจาะปากมาก็มีจำนวนหนึ่งเขาก็ใช้คนจำนวนนี้จะเข้ามาตลอดแล้วก็เป็น
ครับ
วุฒิสมาชิกอาชีพ นะ
อืม
รับเขาก็จะผมไม่อยากใช้คำว่ารับใช้มันน่าเกลียด แต่ก็เป็นที่พึ่งที่พาของเผด็จการทุกยุคทุกสมัย
ครับ
นะฮะทุกยุคสมัยเขาเหล่านั้นก็มีหน้าตาอย่างที่เราเห็นกันอยู่นะฮะ
อ่า
พอเห็นแล้วก็อยากพอเห็นหน้าปั๊บก็ปิดทีวีหนีเลยอย่างเงี้ยเปิดเปลี่ยนช่องทันทีอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
คนพวกนี้อยู่ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ พรรคก้าวไกลเนี่ยจะไปถึง376
อืม
นะฮะยากมาก